สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม มิตซูบิชินะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนเฉพาะยางหรือจะเป็นแม็กพร้อมยางก็มีให้เลือกค่ะนะคะ คันนี้นะคะลองเทียบให้พี่เขาเลือกนะคะ ระหว่างตัวไททันพัทขอบ สิบแปด แล้วก็จะเป็นตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น Elite หรือ Athlete นะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะนะคะ จริงๆแล้วพี่เขาตั้งใจมาเปลี่ยนเฉพาะยางมาไกลมากนะคะ อันนี้สอบถามพี่เขาแล้วนะคะ ว่ามาจากภูเก็ตค่ะนะคะ ต้องขอบพระคุณพี่เขามากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านได้บริการค่ะ อันนี้แอบสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะ
ขอบพระคุณค่ะนะคะที่เขามาจากภูเก็ตนะคะ ก็ติดตามจากช่องทางโซเชียลต่างๆของร้านนะคะ ก็มาทำนะคะถือโอกาสแวะมาเลือกเปลี่ยนยางด้วยเลย
หากลูกค้าต้องการเปลี่ยนเฉพาะยางนะคะ Pajero รุ่นนี้ก็จะเป็นยางขนาดขอบ สิบแปด ค่ะนะคะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด จะเป็นยางเบอร์ที่ติดมานะคะ ทางร้านก็จะมียี่ห้อ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ค่ะนะคะ สำหรับยางป้ายแดงที่เรามีขาย สี่ เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยไม่มีบวกเพิ่มค่ะนะคะ หรือจะเป็นทางเลือกแนะนำแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่ล้อไททันพัทหรือจะเป็น Pajero สปอร์ตที่มันตรงรุ่นนะคะ ตัวนี้ถ้ามาหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเทียบให้ลูกค้าได้ชมได้เลือกเลยค่ะนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ล้อแท้เดิมๆที่ติดมากับรถนะคะ ทุกรุ่นเลยก็จะแข็งแรงทนทานรักษาง่าย เน้นใช้งานได้ดีค่ะ แถวนี้นะคะก็จะเป็นล้อรถเก๋งค่ะนะคะ จะเป็นของ Toyota Yaris Active Sport Premium ค่ะนะคะ ในตัวของแม็กนั้นนะคะ จะเป็นปัดเงารอบขอบเลย แล้วก็ด้านในสีแม็กจะเป็นสีดำเงาค่ะนะคะ เป็นแม็กสี่รูร้อยขนาดขอบ สิบห้า ค่ะลูกค้าค่ะนะคะ ยางที่ติดมาจะมี สอง ยี่ห้อ ยางคู่ตัวดันลอปชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วน แม็กพร้อมยางเลยค่ะนะคะ และอีกยี่ห้อจะเป็นยางที่ติดมาคือ Bridgestone ค่ะนะคะ ชุดละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถ้วน ลูกค้าจะเอาเฉพาะยางก็ได้นะคะ เปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้ค่ะ ดันลอปสี่เส้น หกพัน นะคะ Bridgestone สี่เส้น แปดพัน บาท พร้อมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของกระบะค่ะนะคะ มิตซูบิชิไททันพัทนะคะ ตัวนี้หนูไม่แน่ใจว่าล้อเดิมเป็น สิบหก หรือ สิบเจ็ด นะนะคะ วันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนแม็กพร้อมยางเลือกเป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด ค่ะ น่าจะสเปคเดิมนะคะ อาจะเอาเฉพาะยางก็ได้นะคะ หรือจะเปลี่ยนแม็กพร้อมยางขอบ สิบแปด หรือจะเป็นขอบ สิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้ค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ค่ะ จะเป็นขนาดขอบ สิบแปด และ Pajero Sport ขอบ สิบแปด ค่ะ อยู่ที่ สามหมื่น ค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางยังเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ เป็นล้อป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะ เส้นสีตุ่มหน้ายางจะอยู่แบบนี้นะคะ กระบะไททันนะคะ หากชื่นชอบสามารถใส่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อ Pajero นะคะ หรือจะเป็น Pajero อยากใส่ของกระบะได้เช่นกันหากไม่ซีเรียสนะคะ อันนี้ขอบ สิบแปด อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ค่ะ ยางก็จะเป็นยางเบอร์ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ขอบ สิบเจ็ด ที่ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ ก็จะอยู่ที่ชุดละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วนค่ะนะคะ ของเก่าเอามาเทิร์นนะคะ ก็จะเป็นส่วนลดไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันค่ะ มาชม Pajero กันต่อนะคะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนแม็กพร้อมยางขนาดขอบ สิบแปด ที่เป็น Pajero รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะนะคะ แม็กตัวนี้ค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็นานๆนะคะ จะมีของเข้ามาสักชุดหนึ่งค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนถอดนะคะ ชุดละ สามหมื่น บาทถ้วนค่ะนะคะ ก็จะเปลี่ยนน็อตใหม่นะคะ พ่นสีกันสนิมให้เรียบร้อยค่ะ จริงๆแล้วลองเทียบนะคะ กับตัว Triton Plus ขอบ สิบแปด ให้ลูกค้าได้เลือกก่อนหน้าแล้ว ลูกค้าเลือกเป็น Pajero Sport ค่ะนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยค่ะ สวยงามนะคะ หากพี่ๆที่ใช้กระบะไททันพัทนะคะ ชื่นชอบตัวนี้แล้วก็ใส่ได้เช่นกันค่ะ ใส่ได้โดยที่ไม่ต้องแปลงเลยนะคะ สามารถใส่ด้วยกันได้เลย เว้นแต่ตัวเตี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเตี้ยจะเป็นแม็กห้ารูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชม Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยนะคะ แวะมา Mitsubishi Xpander ก่อนค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาดขอบ สิบหก ชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ขอบ สิบเจ็ด ค่ะ ชุดละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ขอบ สิบเจ็ด ยางที่ติดมาจะเป็น Dunlop นะคะ ส่วนขอบ สิบหก จะเป็นยาง Bridgestone ค่ะ ราคาเลยต่างกันนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นรถเก๋งโตโยต้านะคะ ไม่ใช่โตโยต้าค่ะ ลูกค้าค่ะนะคะ จะเป็น Honda ค่ะ Honda สี่รูร้อยมีแจ๊สตัวท็อปขอบ สิบหก นะคะ ชุดละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แล้วก็ City ตัวท็อปขอบ สิบหก ชุดละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท และนี่เลยค่ะนะคะ Mitsubishi Triton ตัวเตี้ยหน้าหล่อของเราแม็กพร้อมยางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถ้วนโอ้โห ไปเร็วมากเลยนะคะ พากเสียงไม่ทันค่ะนะคะ ภาพกับเสียงไม่สัมพันธ์กันเลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ คันนี้นะคะก็จะมาเปลี่ยนเฉพาะยางค่ะ ของเดิมพี่เขานะคะ เป็นขนาดขอบ สิบเจ็ด ยางสเปคเดิมๆที่ติดมากับมิตซูไททันขอบ สิบเจ็ด จะเป็นเบอร์ สองสี่ห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ เนื่องจากว่ายางป้ายแดงเบอร์นี้เราไม่ได้แกะแยกขายค่ะ มิตซูบิชิ Triton ขอบ สิบเจ็ด เราจะขายแม็กพร้อมยางยกชุดค่ะ ก็เลยแนะนำพี่เขานะคะ ใส่ยางเบอร์ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ยางสเปคนี้เบอร์นี้จะแกะมาจาก Isuzu ค่ะ ยี่ห้อ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ นะคะ หน้ายางกว้างกว่าเดิมก็ข้างละ ห้า มิลค่ะ นี่คือเบอร์เดิมของพี่เขานะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ยางสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทถ้วน ติดตั้งให้ฟรี